มาเลยค่ะสำหรับท่านใดนะคะ ที่เป็นโรคหมอนรองกระดูกทับเส้นนะคะ ดูแลมาหลายวิธีแล้วยังไม่ดีขึ้นนะคะ เดี๋ยววันนี้ใบไผ่จะมาเล่าให้ฟังว่าเราจะดูแลยังไงให้ตรงจุดนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ หลายคนก็เป็นมาเหมือนกันนะคะ ที่กินยากายภาพ ดึงหลังฝังเข็ม รวมถึงคุณหมอจะสั่งผ่าตัดใช่ไหมคะ บางทีนะคะสำหรับคนไหนที่ทานยามานะคะ จะช่วยแค่บรรเทานะคะ เพื่อรอการผ่าตัดเท่านั้นเองนะคะทำให้ยาหมดฤทธิ์ปุ๊บเราก็จะกลับมาปวดอีกกายภาพดึงหลังฝังเข็มตรงนี้นะคะ จะเป็นการนะคะทำให้ดูแลรักษาที่ปลายเหตุนะคะ จึงทำให้เราเน่ะไม่หายขาดสักทีนะคะ วันนี้นะคะใบไผ่จะแนะนำสารสกัดเฉพาะทางนะคะสองตัวเลยที่จะช่วยนะคะ ในการรักษาโรคหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทหนึ่งเลยนะคะ เราต้องดูแลที่กระดูกและก็ฟื้นฟูที่เส้นประสาทนะคะ พร้อมกันทั้งหมด สอง จุดนี้นะคะ จะทำให้อาการที่เป็นอยู่จะค่อยๆดีขึ้น สารสกัดตัวแรกเลยนะคะ นั่นจะชื่อว่า U-Profex ของเรานะคะ ตัวนี้นะคะจะช่วยในการฟื้นฟูนะคะ หมอนรองกระดูกอ่อนของเรานะคะ สามารถสร้างเนื้อเยื่อกระดูกอ่อนของเราขึ้นมาใหม่ได้แทนการผ่าตัดเลยใบไผ่แนะนำนะคะ ให้ทานต่อเนื่อง เก้าสิบ วันถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ วันนะคะ หมอนรองกระดูกของเราตัวนี้ค่ะ สามารถสร้างขึ้นมาใหม่ได้นะคะ ส่วนอีกตัวที่ใบไผ่แนะนำไปต้องฟื้นฟูอีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ ชื่อว่า unioil ตัวนี้นะคะจะช่วยในการฟื้นฟูเส้นเอ็นเส้นประสาทอาการที่เราเป็นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นร้าวชากล้ามเนื้อขาอ่อนแรงกลั้นปัสสาวะไม่อยู่ขับถ่ายลำบากนะคะ ต้องทานตัวนี้นะคะ หรือบางคนเป็นบริเวณบ่าไหล่นะคะ ชาที่ปลายนิ้วนะคะ ตรงนี้ก็ต้องทานตัวนี้คู่กันนะคะสำหรับคนไหนนะคะ ที่ดูแลมาแล้วหลายวิธีนะคะ ลองมาหลายตัวไม่ดีขึ้นใบไผ่อยากให้เปิดใจลองสารสกัดสองกระปุกนี้นะคะ ทานต่อเนื่องนะคะ เก้าสิบ วันถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ วันนะคะ อาการที่เป็นอยู่จะค่อยๆดีขึ้นนะคะ ใครที่มีอาการตามที่ไผ่เล่ามาสามารถทักมาใน inbox ได้เลยค่ะ จะมีเจ้าหน้าที่เฉพาะทางคอยให้คำปรึกษาอยู่นะคะ